สวัสดีครับวันนี้มาต่อข้อ 2 กันเลยนะครับ ซึ่งในโจทย์คือ3เศษ1ส่วน4บวกกับ 0.25 หารกับ7ส่วน10นะครับ ซึ่งจะเปลี่ยน จาก3เศษ1ส่วน4เป็น13เศษ13ส่วน4นะครับ บวกกับ 0.5
25ตา
สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำข้อ 2 ต่อนะครับ ซึ่งโจทย์มันบอกอยู่ว่า3เศษ1ส่วน4บวกกับ 0.25 หารกับ7ส่วน10ให้หาคำตอบนะครับ โดยเราจะเปลี่ยน3เศษ1ส่วน4เป็นเศษส่วนนะครับ ก็จะกลายเป็น13ส่วน4บวกกับ 0.25 ก็จะกลายเป็น เศษ1ส่วน4นะครับ ซึ่งหารกับ7ส่วน10ซึ่ง13เศษ1 13ส่วน4บวกกับ1ส่วน4จะเท่ากับ14ส่วน4นะครับ หารกับข้างนอกวงเล็บคือ7ส่วน10ซึ่งการหารเศษส่วนเราจะต้องเปลี่ยนหารให้เป็นคูณครับ แล้วก็เปลี่ยน7กับ10สลับกันครับ ก็จะได้14ส่วน4คูณกับ10ส่วน7ครับ ซึ่งสามารถตัดกันได้นะครับ7 1 7 7 2 14ครับ2 1 2ตัดกับ4เป็น2ครับ2ตัดกับ10เป็นเหลือ1อันนี้คือ5นะครับดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ5นะครับ คือช้อยข้อ4ขอบคุณครับ